บทบาทของรังสีในการวินิจฉัยมะเร็งต่อมลูกหมาก เอ็ม อาร์ ไอ หรือ Ultrasound Fusion Biopsy เป็นเทคโนโลยีการใช้สนามแม่เหล็กความเข้มสูงหรือ เอ็ม อาร์ ไอ และการทำอัลตราซาวด์ร่วมกับการคำนวณด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ได้ภาพเสมือนของอวัยวะภายในร่างกาย ช่วยให้แพทย์เห็นรายละเอียดและตำแหน่งของก้อนมะเร็งในต่อมลูกหมากได้อย่างชัดเจน และมีการฉีดสารเคลือบรังสีหรือ contrast media ร่วมด้วย เพื่อให้สามารถเห็นมะเร็งได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยรังสีแพทย์จะเป็นผู้กำหนดบริเวณที่จะตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจ ทำให้สามารถตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องสุ่มตรวจ ตัวอย่างภาพต่อมลูกหมากที่ปกติและมะเร็งต่อมลูกหมากที่ได้จากการทำสนามแม่เหล็กความเข้มสูงคลื่นความถี่วิทยุร่วมกับการคำนวณด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อการเจาะชิ้นเนื้อเป็นดังนี้ บทบาทจากการตรวจเวชศาสตร์นิวเคลียร์ การตรวจเวชศาสตร์นิวเคลียร์หรือ Nuclear Medicine ที่มีบทบาทกับมะเร็งต่อมลูกหมาก คือการตรวจวินิจฉัยมะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูกที่เรียกว่า bone scan การตรวจ bone scan ทำอย่างไร จะทำโดยการฉีดสารเภสัชรังสีเข้าทางเส้นเลือดดำของผู้ป่วย และรอประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อให้สารเภสัชรังสีเข้าไปจับยังกระดูกของผู้ป่วย หลังจากนั้น ผู้ป่วยจะขึ้นถ่ายภาพกระดูกทั่วร่าง โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ภาพถ่าย bone scan เป็นอย่างไร หลังจากถ่ายภาพจะสามารถทำให้เห็นกระดูกทั้งร่างกาย โดยถ้ามีจุดผิดปกติตรงไหน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์จะรายงานผล เพื่อให้แพทย์ผู้ดูแลผู้ป่วยประกอบการพิจารณาตัดสินใจในการรักษา การถ่ายภาพ bone scan ต้องเตรียมตัวอย่างไร มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษหรือไม่ การถ่ายภาพ bone scan ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ แค่ขอให้สามารถนอนนิ่งๆได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารก่อนฉีดสารเภสัชรังสี เพียงแต่ผู้ป่วยต้องอยู่ห่างจากผู้อื่น หลังจากที่ฉีดสารเภสัชรังสีแล้วประมาณ หก ชั่วโมง เพื่อรอให้ค่าครึ่งชีวิตหมด โอกาสในการแพ้สารเภสัชรังสีนั้นน้อยมาก